สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Beyblade X Scratch Bear ครับ Scratch Bear ห้า หกสิบ F นะครับผมเป็นเบที่มากับกล่อง product ตัว BX-37 นะครับผมซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ซื้อเซตสนาม BX-37 มานะครับเซตสนาม BX-37 เป็นไงหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเผื่อใคร อยากได้ตัวนี้และอยากได้สนามด้วยนะครับยังไม่เคยซื้อสนามเนี่ยก็จริงๆจัดเซตนี้ได้เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าได้ตัวเบตัวที่เป็นพิเศษตัวนี้มานะแล้วก็สนามนะครับที่ เป็น Double Xtreme Dash ด้วยนะก็คือตรง มันจะมี Xtreme Dash อยู่ข้างๆใช่ไหมแล้วก็จะมีตรงกลางด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่มีเซตสนามนะก็จัดเซตนี้ไปได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไอตัว Scratch Bear เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมซื้อแยกมานะครับหามาในกลุ่มเนาะซึ่ง อาจจะมีมาไม่บ่อยนะครับเท่าที่ผม มอนิเตอร์ดูแบบดูแทบทุกวันนะว่ามันจะมีตัวนี้มาไหมนะครับ ก็มีมาแบบน้อยมากนะผมนี่คือเจอแล้วก็รีบจ้องเลยรีบจ้องรีบกดนะครับผมก็ได้มาเนาะก็เลยมาได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ part ให้มาสามส่วนปกตินะครับผมกับ ชิ้นส่วน ชิ้นแรกกับตัว blade นะครับตัว Scratch Bear เนาะ เงียบเงียบเงียบ นี่นะครับ Scratch Bear นะครับผมจริงๆเจ้า blade ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเคยออกกับทาง Hasbro มาแล้วนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะครับใครมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เนาะซึ่ง ในข้อมูลที่ผมหาเนี่ยเขาบอกว่าตัวพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวโลหะข้างๆเนี่ยมันได้ต้นแบบมาหรือว่าเขาเรียกดีแปลมาแล้วมันแบบถอดทุกอย่างมาจากตัว Rhino Horn นะครับ Rhino Horn ตัวไหน Rhino Horn ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะ เออแต่ว่าพอเอามาเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงอยู่ค่อนข้างเยอะโอ้ไม่ค่อยโฟกัสเลยแป๊บนึงนะ เนี่ยเออ ก็มีความคล้ายคลึงอยู่นะครับตรงพลาสติกเห็นปะตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นนะเหมือนกันเด๊ะเลย เนี่ยเห็นนะเหมือนกันเด๊ะเลยเป็นขีดๆเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงเหล็ก ตรงเหล็กก็มีลักษณะคล้ายๆกันเนาะอันนี้อาจจะดูไม่ออกว่ามันเป็นแรดนะครับแต่เนี่ยมันจะเหมือน เป็นรูปหัว เป็นรูปศีรษะหมีใช่ป่ะเนี่ยเห็นนะ เป็นเหมือนศีรษะหมีนะครับผม เออคล้ายๆนะครับ ด้านหลังเนาะเป็นสี เอ่ออธิบายดีมันเรียกสีอะไรอ่ะ <laughs> สีส้มแล้วกันส้มแสดเลยนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว blade นะซึ่ง blade เนี่ยเป็น มนๆแบบนี้แน่นอนว่าน่าจะเป็นตัว Defense นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ ตัว stat ของตัวตัวเนี้ยนะครับ Scratch Bear ไว้ให้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยขึ้นฟ้าเลยฟ้าอ่ะขึ้นไว้นุพอดูนะครับว่ามี stat อะไรบ้างนะครับ ของแต่ละชิ้นส่วน อ่ะต่อมากับตัว Ratchet นะครับ เป็น ห้าขีดหกสิบ ใช่ไหมใช่ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดขออภัยแต่จะขึ้นไว้ให้ข้างบนเลยนะว่ามันคือ Ratchet อะไรนะครับ ห้าแฉกเนาะแล้วก็ ส่วนสูงไม่มากนะครับนี่ สีส้มเข้ากับตัว blade ของเขานั่นเองนะครับผม สุดท้ายกับตัว Ratchet flat นั่นเองนะครับผม flat ก็จะเป็น เรียบๆแบบนี้ นี่นะครับผม แต่ว่าจะมีบุ๋มลงไปตรงกลาง อ่า ก็ ตัวบิดเนี่ยจะเป็นสาย Attack นะครับทำให้ตัวเบเนี่ยกลายเป็นเบ Attack ไปโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเราก็เอา part ออกมาหมดแล้วทั้งสามส่วนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชั่งน้ำหนักใน part แต่ละชิ้นนะครับว่า มันหนักเท่าไหร่กันบ้างนะเผื่อใครจะเอาไปโมอะไรต่อเนาะปะ น้ำหนักชิ้นแรกนะครับก็คือตัว blade นั่นเองนะก็ โอ้สามสิบกรัมแล้วนะครับผมสำหรับตัว blade นะจริงๆคือจับด้วยมือเปล่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกเลยว่ามันหนักนะครับผม อ่ะต่อมากับตัว ratchet นะครับ อ่า หกจุดหก กรัม จริงๆสองชิ้นนี้รวมกันนี่ก็คือสามสิบหกกว่าแล้วนะครับผม นี่นะครับบอกทุกคลิปนะเผื่อว่าใครเข้ามาดูคลิปผมคลิปแรกนะครับวิธีการใส่ ratchet กับตัว blade นะครับก็จะสังเกตร่องนั่นเองนะตรงนี้เนาะนี่ก็ร่องตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ลงแล้วก็บิด เออข้างไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนข้างนี้ข้างนี้ลงล่าง แข็งมากเออลงละอันนี้แข็งมากนะทุกคนอ้าวแข็งรอบแรกรอบต่อไปไม่แข็งแล้ว อ่ะก็มีการคึกกักนิดหน่อยนะครับผม สองส่วนรวมกันนะครับจะได้ประมาณสามสิบหกไหมดูสิ อ่ะมัน สามสิบหกจุดเก้า ละเราก็ปัดเป็นสามสิบเจ็ดเลยละกันนะ อ่านี่นะครับตัว ตัวบิดเนาะเผื่อว่ามีใครสงสัยนะครับว่ามันมีกี่ กี่เฟืองนะครับเพราะว่ามีเห็นมีคนคอมเมนต์ถามนะครับเดี๋ยวผม อ่ะส่องไฟให้ดูนะตอนนี้ก็ทุกคนก็พอสแล้วก็นับได้เลยนะครับผมลองนับเลยประมาณสิบ สิบสาม สิบสามซี่ สิบสอง สิบสามซี่นะครับผมไม่ชัวร์เมื่อกี้นับมั่วๆเพราะว่านับไปแล้วก็ ลืม ว่าอันไหนมันจุดเริ่มต้นนะครับผมอ่ะโอเค ชิ้นส่วนของบิดจะอยู่ที่ สองจุดสอง กรัมนะครับ เสียบเข้าไปเลยชึก แล้วก็ลองหมุนๆดูซิถูกไหมอ่าใช้ได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่หน้าหมีนี่หน้าหมี อ่ะอันนี้จะเป็น Scratch Bear ห้าขีดหกสิบ แล้วก็ Flat นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับผมก็ อืมค่อนข้างจะหนักเนาะเพราะว่าเกือบสี่สิบแต่ แค่ตัว blade นี่ก็สามสิบแล้วอะสุดยอดเหมือนกันเนาะไปเดี๋ยวเราไป run test นะครับว่ามันจะซิ่งไหมนะเพราะว่าตัวส่วนบนเนี่ยเป็น Defense ส่วนล่างเป็น Attack นะครับดูดูว่ามันจะหมุนไปไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมหาอะไรมาตีเขาเบาๆสักตัวหนึ่งไม่อยากให้น้องเป็นรอยมากนะครับไป Scratch Bear ห้าขีดหกสิบ Flat นะครับผมเป็นเบหมุนขวา type Attack นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะซิ่งขนาดไหนนะครับก็วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว launcher เชือกเหมือนเดิมนะในการ test นะครับผมมาลองกันเลย three two one go shoot อ่ามี Xtreme Dash ตลอดนะครับผม ประมาณสามรอบแล้วก็มาอยู่กลางสนาม รอบน้อยมากนะครับประมาณ สามสิบวิได้นะสำหรับการหมุนหนึ่งรอบของเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดการปะทะขึ้นมานี่ก็คงจะแบบต้องรีบพิชิตอะทุกคน โน้ถึงจะได้ชนะนะครับ อ่ะ แน่นอนว่าผมบอกต้นคลิปนะว่า มันได้ต้นแบบมาจาก Rhino Horn นะครับมาเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า อันนี้น่าจะเป็นสาย Defense มาเจอกับสาย Attack นะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าใครจะชนะนะครับผมก็ขอเป็นยกเดียวจบนั่นเองปะ ก็ขออนุญาต shoot เจ้า Rhino Horn ก่อนเนาะเพราะว่า Rhino Horn เนี่ยเป็น Defense เนาะหมุนได้นานนะครับ เล่นคนเดียวก็เอาอย่างนี้แหละทุกคน <laughs> shoot อ่าแล้วก็ shoot อ่าหนึ่งดอกสองดอก ไปเลย อ่าอีกตัวหนึ่งหมุนอยู่กลางสนามนะครับนี่เอาแล้ว อ้าวเรียบร้อยนะครับผม กลายเป็นว่า Rhino Horn ชนะไปนะครับสำหรับศึกนี้ ครับผมก็ดีใจนะครับที่ไปค้นฟ้าหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูจนได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Scratch Bear ตัวนี้นะครับผมก็ขอกำลังใจนะเป็นคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมแล้วกันนะครับผมก็จะขอบพระคุณอย่างมากนะให้คนอื่นได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับจะได้มีคนดูเยอะๆนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัว Scratch Bear ตัวนี้นะครับก็ต้องแบ่งเป็นสอง สองสายเนาะก็คือสายแรกคืออยากได้แค่ตัวเบลนะครับอาจจะต้อง อ่ามอนิเตอร์ในกลุ่มขายเบเบดนะครับ ว่ามีใครเอามาปล่อยขายหรือเปล่าแบบผมเนี่ยก็มอนิเตอร์อยู่นานเหมือนกันหลายวันเลยถึงจะเห็นนะครับ ก็เลยได้รีบซื้อมานะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการ Beyblade เนี่ย ยังไม่มีสนาม Beyblade X นะครับ ก็สามารถจัดได้นะครับสำหรับตัวกล่อง BX-37 นะครับ ซึ่งผมไปเดินดูตามห้างมาแล้วเนี่ยมีขายแล้วนะครับ ผมก็ถ้าสะดวกไปซื้อเองก็ซื้อได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วขี้เกียจไปห้างนะครับ เดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะไว้ที่ description นะครับผม ถ้าท่านซื้อลิงก์ผ่าน อุ้ย พูดผิด <laughs> ถ้าท่านซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ย ท่านก็จะได้ของนะ ส่วนผมเนี่ยก็จะได้ค่าขนมเพื่อมาทำช่องเล็กๆ ช่องนี้ต่อนะครับผมยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นของอะไรก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ